ผักชีสวยๆของเราจ้าภูมิใจเสนอมากเลย ผักชี ออกมา ดู ดกมากค่ะสวย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในกรีนเฮาส์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทักทายในกรีนเฮาส์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเอาผักชีไปลงแปลงนะคะ ผักชีเราดกงามมากๆที่วิดีโอเก่าที่ทุกคนได้เห็นแล้วเนาะวันนี้ถึงเวลาจะเอาเข้าลงแปลงแล้วนะคะ พอดีให้ลูกชายช่วยขุดแปลงไว้เนาะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลงแปลงเลยนะคะเดี๋ยวเราไปปลูกผักชีด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ ใส่แจ็คเก็ตนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เขาบอกว่าฝนจะตกเนาะวันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวลงผักชีไว้ก่อน แล้วทีนี้ฝนมันจะได้ตกเขาจะได้ติดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะผักชีเรากำลังงามเลยเนาะเดี๋ยวเราเอาไปลงแปลงด้วยกันเลยนะคะ ผักชีของเรา ได้เวลาเอาเข้าไปลงแปลงแล้วค่ะ เยอะมากนี่ดีไม่ดีนี่แปลงหนึ่งไม่พอจะได้สองแปลงนะคะ เนี่ยเยอะหลาย ดูงามหลายค่ะทุกคน
ผักชีสวยๆของเราจ้าภูมิใจเสนอมากเลย ผักชี
เขากำลังขุดแปลงที่สามให้นะคะจะเอาผักชีมาลงแปลงนี่นะคะ คิดว่าไม่น่าจะเต็มแปลงเอ้ยไม่น่าจะหมดกระบะนะคะ เพราะว่าผักชีมันรกมากเนาะ อันนี้ ผักกะเอ่อผักคะน้าไอ้แบบผักคะน้าอันนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ ลงไปได้สองวันแหละเขาเริ่มดีดตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ติดแล้วนะคะ สลัด ป้าเขาก็เป็นคนช่วยขุดแปลงให้นะคะ เนี่ย แปลงทุกแปลงเลย อันนี้ก็ผักแคล เขาก็ติดแล้วนะคะ สดชื่นเห็นดินไหม ดินดำงามมากเลยค่ะเนี่ย เพราะว่ามันได้ เศษใบไม้ได้อะไรนี่เนาะ ดินตรงนี้ดีมากเลย แล้วก็แปลงนี่ก็จะเป็นแปลงคะน้านะคะคะน้าทั้งแปลงเลยนะ คะน้าเขาก็ติดแล้วนะคะ เว้ยตรงนี้มีก้อนหินหน่อยนะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผสมปุ๋ย ดินมันร่วนอยู่ ดินมันร่วนปลูกได้ไม่มีปัญหา ก้อนหินมันก็จะช่วยทำให้น้ำอากาศมันถ่ายเทได้สะดวกขึ้น ดินไม่แน่นเกินไปมันก็จะอยู่เป็นแบบ ไม่แบบสนุกมาก พรวนดิน โอ้ย ดึงรากออกนะคะรากเยอะ ต้นไม้มันอยู่ตรงนี้ ดึงรากแล้วก็พรวนดิน ให้ดินมันร่วนๆโอ้โห เจอหินก้อนเบ้อเริ่มเลย <laughs> หินเพียบ ตัดรากออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราปลูกผักมันจะ มันจะแชงแย่งกันกับผักเดี๋ยวผักมันจะ ไม่โต ตัดรากต้นไม้ออก โอ้ย เชือก ตรงนี้มีหินเยอะนะคะนี่ รากเยอะเลย
หินก้อนเบ้อเริ่มเลย
เดี๋ยวเรามาเอาผักชีลงแปลงกันเลยนะคะ มาปลูกผักชีกันเลย ผักชีแน่นเอียดเลยจ้ะ ผักชีดกมากแน่นมากนะคะ ดู ดกมากค่ะ สวย เราลงผักชีไปเป็นต้นเป็นต้นเลยนะคะ แยกๆกันเนาะ เขาจะได้กอใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆงามๆ เป็นกอๆ เราไม่ต้องลงให้เขาห่างหรอก ลงเขาติดๆกันไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็จะลงเข้าไปอย่างนี้ก่อนที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาแซมเอาทีหลังนะคะ ตรงไหนว่างเราก็จะแซมแซม ฮะ อะไรนะ พอแล้ว ก็ขุดเหมือนที่ตาขุดตรงนี้เอง เดี๋ยวแม่ไปพรวนดินทีหลัง อย่าลืมแจ็คเก็ตนะ ฝนตก ปลูกผักชีไปฝนก็ตกไปค่ะเนี่ย ฝนตกบ่อยๆนะคะ ไม่ได้ตกแรงก็ยังพอปลูกผักได้ ตาเขาขุดแปลงให้เสร็จแล้วให้เขาเข้าบ้านไปก่อน เขาขุดให้สองแปลงละ แปลงนั่นจะเอาไว้ปลูกกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราปลูกกระเทียมกันให้ฝนมันหายหยุดก่อนเราจะเอากระเทียมออกมา กระเทียมออกมาปลูก เราก็ปลูกไปนะคะ หนึ่งต้นสองต้น ต้นเล็กๆนี่ก็ปลูกไปเลยสองต้นได้ไม่มีปัญหา อยากได้กอใหญ่ๆก็แยกปลูกอย่างนี้แหละค่ะ แล้วผักชีเขาจะออกมาเป็นกอใหญ่ รากใหญ่อวบนะคะ ถ้าเราไม่แยกเขา เขาก็จะต้นแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องแยก ถ้าอยากได้กอใหญ่เราต้องแยก แปลงเนี่ยคือเรายกร่องแล้วนะคะ ยกร่องเขาแล้ว แล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ผสมกับดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำดินให้ร่วนให้ซุยนะคะ เพราะว่า ก่อนเราลงปลูกดินเนี่ยมันจะร่วนซุยเห็นไหมคะ ทำดินให้ร่วนให้ซุย เพราะว่ารากของผักชีเขาจะได้แทรกแซงได้ง่ายๆ แล้วก็ติดรากไวแล้วก็ โตไวนะคะ ต้นจะได้โตไว ติดรากเร็วแล้วก็โตเร็วนะคะ แซมๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แซมๆไปเรื่อยๆเลย อันไหนที่มันดึงไม่ได้ที่มันติดกันขนาดเนี้ยค่ะ ไม่ต้องไปดึงมันหรอกค่ะ ตึกไปสองต้นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่รากเขาจะได้ไม่ขาด ไม่เป็นไร สวยมาก ผักชีหอมหอมค่ะทุกคน อยากให้ได้กลิ่นเด้ ถอนออกมาจากกระถางนี่หอมมากเลยอะ ตอนนี้เราก็ปลูกผักชีได้เกือบเต็มแปลงแล้วนะคะ ถ้านี่ฝนมานะคะ ฝนมาเปียกหมดเลยแล้วก็หนาวมากเลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแปลงผักที่ผักชีที่เราลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนเดี๋ยวเราจะมาปลูกต่อนะคะ ยังไงวิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานสวีเดนด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเอ่อการปลูกผักแล้วก็อยากติดตามการเจริญเติบโตของผัก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ หนาวมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย เราก็ลงผักชีไปได้ เกือบเต็มแปลงนะคะ แปลงยาวมากเลย มีแต่ผักชีเลยนะคะ ยาว ฝนมาพอดีนะคะ อากาศเย็นมากเลยเลยต้อง อ่า เลยต้องหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันใหม่ตอนที่ ฝนหยุดเนาะ เหลือแค่ตรงนั้นนะคะ นิดหน่อยก็จะเต็มแปลงจะเสร็จแล้วนะคะ